100 วินาที News idea ตอนตกแต่งผนังห้องให้สวยเรียบเนียนสนิทด้วยไม้ HMR จาก AGRO FIBER วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมไอเดียการออกแบบตกแต่งภายในห้องคอนโด Knightsbridge Prime Onnut ซึ่งทางเจ้าของห้องกับทางอินทีเรียได้ร่วมกันออกแบบตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดให้เป็นสไตล์ Modern luxury โดยใช้ไอเดียการตกแต่งผนังด้วยวอลเปเปอร์พร้อมติดคิ้วไม้กับกรุยเชิงอลูมิเนียมสีทองลงบนไม้ HMR ซึ่งการตกแต่งภายในส่วนมากจะไม่แนะนำให้ติดตั้งบานลูกฟัก คิ้ว กลุยเชิงหรือบัว บนผนังก่ออิฐฉาบปูนโดยตรง เนื่องจากผนังปูนอาจมีความเอียงไม่ได้แนวและมีผิวขรุขระ จึงต้องทำโครงไม้เพื่อปรับให้ได้ระนาบเสียก่อน และปิดผิวหน้าด้วยไม้ HMR จาก AGRO FIBER ให้เรียบร้อย จึงจะติดตั้งคิ้วไม้และกลุยเชิงอลูมิเนียมได้ และในขั้นตอนการเก็บงานให้ละเอียดจำเป็นต้องโป๊ร่องต่างๆให้เรียบร้อย แล้วขัดผิวให้เรียบเนียนเสมอกันจึงจะสามารถปิดวอลเปเปอร์หรือทำสีได้ สำหรับห้องนี้ซึ่งเป็นงานปิดวอลเปเปอร์ช่างได้เลือกใช้สีโป๊ขาว wall putty ในการทำงาน นอกจากนี้ยังมีสีโป๊เหลืองรถยนต์ poly putty ที่ช่างหลายคนแนะนำเพราะเป็นสีโป๊ที่เนื้อละเอียด ขัดง่ายและยึดเกาะได้ดี ไม้ HMR จาก AGRO FIBER นั้นยังผ่านมาตรฐานการทดสอบการทำสีระดับ 5A จาก TOA ซึ่งเป็นระดับสูงสุด สามารถใช้ได้ทั้งระบบสีสูตรน้ำและสูตรน้ำมันทั่วไป มีคุณสมบัติทนความชื้นได้สูง โดยไม่บิดโก่งบวม สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีความแข็งแรงสามารถรับแรงได้ดี จึงสามารถนำไปใช้ทำเป็นตู้ built-in ต่างๆ ทำเคาน์เตอร์ reception ห้องครัว แต่ไม่สามารถใช้ในบริเวณที่โดนน้ำโดยตรงได้ ขอขอบคุณทางเจ้าของห้องและห้างหุ้นส่วนจำกัดไพรินอินทีเรีย ผู้ออกแบบตกแต่งภายในที่มอบโอกาสให้ทางWAZZADU .com ได้เข้าไปเก็บภาพเทคนิคการออกแบบตกแต่งห้องในครั้งนี้ หากท่านใดสนใจไม้ HMR จาก AGRO FIBER สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wazzadu.com หรือทาง www.agrofiber.com ได้เลยครับ